สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับเพื่อนๆพี่ๆ FC ทุกๆคนนะครับผมมาพบกับบ่าวหลองเช่นเคยนะครับกับแนวทางหวยฮานอยนะครับเป็นสูตรเม็ดเดียวมัดรวม4นอยนะครับงวดประจำวันที่ 20 เดือน 1 2565 นะครับผม ก่อนอื่นผมต้องขอขอบคุณนะครับกำลังแรงใจ จากพี่ๆ FC ทุกๆคนนะครับที่เข้ามาคอมเมนต์นะครับผมเนาะเป็นกำลังใจให้กันเมื่อวานนี้ก็ แนวทางหวยลาวพัฒนาก็ถือว่า ปังๆนะครับก็ถือว่ามาดีนะครับผมแล้วก็ขอขอบคุณนะครับผมกำลังแรงใจน้ำใจดีๆนะครับที่ ผมไม่เอ่ยชื่อดีกว่าเนาะก็คือมีพี่ๆ FC ใจดีนะครับก็ ได้ให้ค่ากาแฟมานะครับเมื่อวานเนาะก็ขอขอบคุณมากๆนะครับเนาะขอขอบคุณมากๆนะครับจากใจนะครับผม ก็ในความเป็นจริงผมก็ไม่อยากรับเท่าไหร่นะครับเพราะว่า ก็คือผมให้แนวทางนี่คือให้ฟรีนะครับเนาะให้ฟรีก็คือไม่ได้มีค่าไม่มีกลุ่มไม่มีอะไรนะครับก็คือให้ฟรีเนาะให้เป็นเพียงแค่แนวทางที่เหลือก็คือขึ้นอยู่กับพี่ๆ FC ทุกๆคนเนาะพิจารณารับชมนะครับถ้าชอบก็ตามนะครับไม่ชอบก็ไม่ต้องตามนะครับก็เราไม่ว่ากันเนาะแค่พี่ๆเข้ามารับชม เป็นกำลังใจให้กันนะครับผมก็ดีใจแล้วนะครับผมเนาะขอขอบคุณมากๆนะครับก็ได้ค่ากาแฟจริงๆนะครับเพราะ ว่า อย่างที่ผมบอกเนาะ เวลาผมเข้ากะนี่กว่าจะได้นอนทีก็ประมาณเกือบบ่ายสองนะครับเกือบบ่ายโมงบ่ายสองตื่นอีกทีก็4 โมงนะครับเพราะว่า เลิกงานมาก็ต้องมานั่งวิเคราะห์สูตรแนวทางให้พี่ๆ FC ได้รับชมกันนะครับแต่ก็ไม่เหนื่อยนะครับก็ดีใจนะครับเห็นยอดวิวยอดไลค์และคอมเมนต์ ก็ดีใจนะครับผมมีกำลังใจทำคลิปต่อๆไปนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูผลของเมื่อวานนี้ก่อนนะครับฮานอยเนาะพูดเยอะแล้วนะครับพูดเยอะแล้วนะครับ สำหรับฮานอยเมื่อวานนี้ผมให้ เด่น3เด่น8เนาะนะครับวิ่งรุ่นที่3ไปนะครับผมนอยเฉพาะกิจนะครับ430กับ74 74หลุดไปนะครับ30นี้ก็มาตรงๆสำหรับพี่ๆสายวิ่งสายลูดนะครับผมไม่ได้เน้นให้นะครับ มาในสายวิ่งสายลูดเนาะนะครับ ที่เจาะให้ก็มีแค่34 39 38 36นะครับ ส่วนพิเศษนะครับ226กับ98นะครับ ของ26หลุดไปนะครับส่วนเด่น8นี่มานะครับถ้าใครเอาไปวิ่งลูดนี้มาใน98นะครับนอยพิเศษ ส่วนนอยปกตินะครับ930กับ43อันนี้มาในตัวเน้นนะครับผม นะครับ นอยปกติเนาะผมเน้นให้ไปนะครับมาในตัวกลับนะครับผม ก็ขอแสดงความดีใจกับพี่ๆด้วยแล้วก็30นะครับตรงๆนะครับสายวิ่งสายลูดอันนี้สายวิ่งสายลูดนะครับ ผมไม่ได้จับคู่ให้เนาะคือจับคู่ให้คือตัวนี้นะครับ ก็มาในตัวกลับนะครับก็น้อยปกติถือว่าปังนะครับมาบนล่างเลย ส่วนนอย VIP นะครับ079 กับ 29 อันนี้หลุดไปนะครับต้องขอโทษด้วยนะครับผมที่เน้นให้ก็หลุดนะครับมาแค่นอยปกตินะครับ ก็ขอแสดงความดีใจกับพี่ๆทุกๆคนด้วยนะครับ สำหรับแนวทางวันนี้นะครับ สูตรเม็ดเดียวเนาะสูตรแรกของเรา วันนี้ตัวเด่นนะครับ ตัวเด่นผมให้ไปที่นะครับ เด่นผมให้ไปที่ 3 แล้วก็ 0 นะครับผม สายวิ่งสายลูด ผมให้ไปที่ 0 นะครับชอบ 0 นะครับวันนี้ ส่วนจับคู่นะครับก็จะมี 00 01 02 03 04 05 06 07 08 แล้วก็ 09 นะครับส่วนในหลักร้อยสูตรนี้ ผมให้ไปที่ 4 นะครับหลักร้อย ให้ไปที่ 4 นะครับ ก็จะมี 4 0 8 4 0 3เนาะเมื่อวานนี้ 3 มา ในนอยเฉพาะกิจนอยปกติวันนี้ก็ไม่แน่นะครับ03นะครับผม นะครับก็ประมาณนี้นะครับส่วนที่จะเน้นให้ในนอยนะครับ ก็ พิเศษนะครับนอยพิเศษเนาะ แล้วก็นอยปกตินะครับวันนี้ชอบนะครับในสูตรเม็ดเดียว นะครับ ส่วนที่จะเน้นให้นะครับ ที่จะเน้นให้ หลักๆก็มี 08 03 นะครับ 08 03 01 นะครับ แล้วก็ 09 นะครับ ส่วน 3 ตัวก็ นี่เลย 403 นะครับผม ก็ประมาณนี้ถ้าใครชอบก็ตามนะครับไม่ชอบก็สามารถเลื่อนผ่านได้นะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอให้พี่ๆ FC ทุกๆคนนะครับ รับโชคเนาะรับโชคกันนะครับทุกๆหน่อยนะครับผมเนาะสำหรับคลิปนี้กับสวัสดีครับ